អ្នកណានឹងជឿថាសត្វក្តីដែលឪពុកនិងទ្រង់ជីតាធ្វើឲ្យគាត់នោះ វាបាននាំគាត់អ្នកម្ចាស់នរោត្តមចក្រាវុធមកដល់កន្លែងដែលគាត់នៅសព្វថ្ងៃនេះใครเลยจะคิดว่าสิ่งที่ท่านพ่อและท่านปู่ได้กระทำไว้ในอดีตจะนำพาให้เนี่ยองค์มจนโรดมจักราวุธมายืนอยู่ตรงหน้านี่เป็นภาพที่เห็นบ่อยครั้งในระยะหลังเสมอเตียงประเทียนព្រឹទ្ធសភានិងនាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាมักจะใช้โอกาสอันน้อยนิดไปជួជុំគ្នាณสนามบินព្រលានយន្តហោះซึ่งจะเห็นอย่างบ่อยครั้งแม้ในทีนโรดมจักราวุธหัวหน้าพรรคฟุนซิมเปกจะไม่มีภาพปรากฏอยู่ในสื่อกัมพูชาเลยก็ตามแต่ภาพเช่นนี้ย้อนให้เห็นถึงสมัยที่โลกอปุกหนึ่งจีตาของเขาสมเด็จกอมเปรนโรดมรณฤทธิ์และสมเด็จกษัตริย์นโรดมรัตนโกศที่ฉายภาพปรากฏทับกับโลกประเทียนสูงสุดแห่งกัมพูชาเตโช